สวัสดีครับ วันนี้แทฮันจะพามารู้จักกับฮีโร่ของเกาหลีที่อยู่ในเหรียญหนึ่งร้อยวอนของเกาหลี สถานที่นี้เรียกว่าฮอนชุงซาซึ่งเป็นบ้านเกิดจริงๆของท่าน เดี๋ยวเราไปรู้จักกับท่านจริงๆด้านในเลยครับ นี่ก็เป็นประตูทางเข้า บ้านของท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นมาประมาณหนึ่งกิโลก็มาถึงสถานที่ไหว้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ท่านกันครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ไหว้ท่าน วิธีการไหว้เราก็หยิบธูปในกล่องนี้นะฮะเขาจะเตรียมธูปไว้ให้แล้ว แล้วก็โรยในในโถตรงนี้ แล้วเราก็เคารพท่านหรือว่าจะเป็นพนมมือขอพรตามที่ เราต้องการเลย ด้านหลังเนี้ยก็จะเป็นวิว ที่ ที่ไหว้ของท่านอยู่บนภูเขานะฮะด้านหลังก็จะเป็นวิวที่ที่สวยงามมากเลย หลังจากที่ ไหว้ท่านขอพรเสร็จแล้ว เราก็จะพาไปดูบ้านของท่านนะครับ ตอนนี้กำลังเดินลงไปบ้านของท่าน อยู่ด้านล่างนี่เองเดินไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังดีต้นไม้กำลังสวยกำลังผลิใบออกมากำลัง ร่มรื่นเลยนะฮะ ใครที่อยากจะมาขอพร กับท่านก็มาได้นะครับ ตอนนี้ เอ่อ อยู่ที่อาซัน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของท่านแล้วครับ บ้านของท่านนี่คือบ้านที่ท่านอยู่ตอนเด็กจริงๆ แต่ว่า ท่านเป็นทหารก็เลยออกไปรบไม่ค่อยได้อยู่บ้านหลังนี้ แต่เขาก็เก็บบ้านหลังนี้ไว้ให้ท่านเพื่อเป็นอนุสรณ์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ นี่คือประตูทางเข้า บ้านของท่าน นะฮะ นี่ก็คือ เอ่อห้องเกาหลีสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเป็นห้องไม่ใหญ่ แล้วก็ ชั้นบนตรงนั้นก็จะเป็นห้องที่เก็บสิ่งของไม่ว่าจะเป็นที่นอน ไม่ว่าจะกินข้าวห้องครัวก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้เลยนะฮะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า ห้องไหนเป็นห้องของท่าน อันนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ คือแกอยู่กับครอบครัวเป็น พ่อแม่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นห้องพ่อห้องแม่ นี่ก็คือภาพบ้านของท่านโดยรวมนะฮะ ก็จะมีห้องตั้งแต่นี้ไป ก็จะมีผู้คนเข้ามา เที่ยวชมดู ตลอดไม่ขาดเลยนะฮะ นี่ก็คือ มูซุนมิวนะครับ ซึ่งแปลว่า หลุมฝังศพของ รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลัง แต่ศพของท่านจริงๆจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ จะไปฝังอยู่ที่อื่น อันนี้ก็คือศพของลูกหลานของท่านฮะ ตอนนี้เราก็ล่อกำลังเดินข้ามสะพานนะฮะ มันก็วิวสวยมากเลย ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา ก็จะเป็นปลาอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็คืออีกหนึ่ง ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศเกาหลีใต้ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าที่เหรียญหนึ่งร้อยวอนคือใคร ที่ตรงนี้ก็มีผู้คนมากมายที่มาขอพรจากท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะขอพรก็สามารถไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปต่อๆไปด้วยครับ